สรีคำนวตาดอกเบีย้ยเงินฝากหุ้ข้อ,ขอทอปิกวันนี้ฝากเงิน1 5 0 0 0บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทอ,อสให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1 6 5ต่อปีนะครับจะได้ดอกเบีย้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการฝากกดไลค์ like, กดซับคายคอมเมนต์เป็นกําลังใจด้วยนะครับรายละเอียดแคมเปญนะครับเงินฝากเก็บออมทรัพย์เก็บออมนะครับก็คือเปิดบัญชีได้้งแต่7 พฤษภาคม2567จนถึง30ธันวาคม2568เปิดบัญชีขั้นต่ำ500บาทเงินฝากอัตราดอกเบีย้ยอยู่ที่0.3-1.65%ถึงต่อปี ลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน200 0 0 0บาทนะครับจะได้รับเงินฝากเท่ากับ1 6 5ต่อปีทั้งจำนวนนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเงินฝากคงเหลือมากกว่า2 0 0 0 0 0บาทจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารได้ด้วยการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งนะครับเงืินไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่สําหรับลูกค้า บุคคลธรรมดาไม่จำกัดอายุของผู้เปิดบัญชียกเว้นคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับยกเว้นพนักง,งานพนักง,งานสัญญาจ้างลูกค้าจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้โดยเช่นเดียวกันเป็นการเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นไม่มีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำห้าร้อบาทขึ้นไปเปิดบัญชีเงินฝาก1นึรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น แล้วก็ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมสามารถทํารายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้นะครับสามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลักอมรัพ์ทออสอสได้สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อรับชําระสาธารณูโภคนะครับชำระเงินกู้และไม่สามารถที่จะโอนเงินเพื่อฝากเงินบัญชี เงินฝากประจำสะสมทรัพย์ได้นะครับเปิดบัญชีได้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีเงื่อนไขาการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์เงินไขอื่นรับบัตร ATM ฟรี ee, และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น15,000บาทดอกเบีย้ย1.65%จำนวนวันนะครับ365วัน ดอกเบีย้ยที่รับคือ247บาท50สตางค์รับอัตราดอกเบีย้ยนี้ไปเลยนะครับอตาดอกเบีย้ยไม่เกิน2,000บาทยังไม่ถูกหักภาษีจ่ายรับดอกเบีย้ยเป็นเต็มๆเน้นๆสรุปเงินต้น15,000บาทนะครับบวกดอกเบีย้ย247บาท50สตางค์เป็น15,247บาท50สตางค์รับอัตราดอกเบีย้ยไปเลยนะครับ ก่อนจากการนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากนะครับในหัวข้อเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทอ,อสอได้ใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับว่าฝากเงิน2 0 0 0 0,000 0 0ม0 0 0 0น0 0 0 0เนี่ย 20, 30, 40, 50, นะครับจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่กันมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับก่อนจากการอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้หนึ่งเล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อสองมีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเื่อๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น ด้วยแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR โค้ดเพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR โค้ดนะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะ,ะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Sub subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ